Hello everyone. Welcome to English class. เจอกับ teacher น้องอีกแล้วนะคะ ในภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เราก็จะอยู่ใน Unit 2 Unit 2 Let's go to Unit 2 นะคะ My things. วันนี้ teacher จะสอนในหน้า 17 17 หน้า 17 นะคะ หน้านี้ โอเค Open your student book on page 17. โอเค Let's go. เราไปเรียนกันเลยนะคะ ว่าหน้านี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะไปเลย Let's go. วันนี้เราจะมาเรียนประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย does นะคะ Does he she have dot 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 ใช่ไหม นี่คือประโยคคำถามนะคะ Does he have dot dot dot? Does she have dot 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 ใช่ไหม ถ้าประโยคไหนมันขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย does เนี่ย มันถามว่าใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่นะคะ อย่างเช่น ใช่หรือไม่ อย่างเช่น teacher ถามประโยคคำถามนี้ Does he have a wallet? Teacher ว่าถามว่าเขา he แปลว่าเขาใช่ไหมคะ have แปลว่ามี เขาเนี่ยมี a wallet wallet คือกระเป๋าเงิน ใช่หรือไม่ เขามีกระเป๋าเงินใช่หรือไม่ ประโยคคำถามถาม he นะคะคำตอบ เดี๋ยวนะใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะมีใช่กับไม่ใช่ yes กับ no โอเค yes อะไรล่ะ ประโยคคำถามถาม he คำตอบต้องตอบ he นะคะ Yes he ถาม does ต้องตอบ does ค่ะ ถ้าใช่นะ Yes he does ใช่แล้วเขามีนะคะถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ถาม he ตอบ he ถาม does ถ้ามันเป็นประโยคปฏิเสธจาก does ก็จะกลายเป็น doesn't doesn't no he doesn't นะคะ doesn't เนี่ยมันมาจากคำว่า doesn't นะคะ มาจากคำว่า does not ถ้าเป็นตัวเต็มใช่ไหม เราจะบอกว่า no he does not ก็ได้ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยเขียนเป็นในรูปย่อเราก็ต้องออกเสียงย่อว่า no he doesn't นะคะ ออกเสียงว่า doesn't โอเค อันนี้คือประโยคที่ teacher ยกตัวอย่างนะ อ้าว ต่อไป teacher เปลี่ยนใหม่ teacher เปลี่ยนคำถามใหม่เป็นอะไรดี อ่ะ teacher เปลี่ยนคำถามใหม่นะคะ teacher ถามว่า does she อันนี้เปลี่ยนเป็น she บ้างนะ Does she have a wallet? Does she have a wallet? คำว่า she she ตัวนี้แปลว่าอะไรนะคะ she แปลว่าหล่อนใช่ไหมอ่ะ หล่อนมีกระเป๋าเงิน ใช่ไหม ถาม she ตอบ she ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคคำตอบก็จะมี yes กับ no แต่ถาม she ต้องตอบ she นะ Yes she does ถ้าใช่นะคะ ใช่ หล่อนมีกระเป๋าเงิน ถ้าหล่อนมีนะ แต่ถ้าเกิดหล่อนไม่มีอ่ะ เราตอบอะไรคะ No she doesn't. No she doesn't. ไม่ใช่อ่ะ หล่อนไม่ได้มีกระเป๋าเงินนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูใน อ่ะ เดี๋ยว teacher ยกตัวอย่างอีก นิดหนึ่ง ประโยคนี้ teacher ถามว่า Does he has a camera? ประโยคนี้เขามี a camera กล้องถ่ายรูปใช่หรือไม่ เขามีกล้องถ่ายรูปใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นถามว่าใช่หรือไม่ คำตอบก็ต้องตอบว่าใช่กับไม่ใช่ ใช่ไหมคะ อาจจะใช่ก็ได้ yes ถ้าใช่ก็ตอบ yes ถาม he ตอบ he ถาม does นะคะ ประโยคคำถามถาม does คำตอบก็ต้องตอบ does อย่าลืมจุด full stop นะคะ ท้ายประโยคนะ ต่อไปสมมุติว่าเขาไม่มีล่ะ ถ้าเขาไม่มีกล้องถ่ายรูปนะคะ ตอบ no ถาม he ตอบ he ถาม does ในประโยคปฏิเสธจาก does จะกลายเป็น does อะไรคะ Doesn't นะคะ จาก does จะกลายเป็น doesn't โอเค สามารถตอบได้2อย่างนะคะ ก็คือใช่กับไม่ใช่นะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่าง สมมุติว่า teacher ถามว่า Does she have a keychain? Does she have a keychain? She หล่อน have มี a keychain คือ พวงกุญแจ ใช่ไหม Does ใช่หรือไม่ หล่อนมีพวงกุญแจใช่หรือไม่ ประโยคคำถามนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบมี2อย่าง เป็นไปได้2อย่างก็คืออะไรคะ Yes กับ no ใช่ไหมคะ ใช่กับไม่ใช่ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เขาถาม she เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องตอบ she นะคะ Yes she does เอาประโยคใช่ก่อนนะ ถาม does ต้องตอบ does Yes she does แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ล่ะ หล่อนไม่มีล่ะ หล่อนไม่ได้มีกุญแจ No she กลายเป็นจาก does กลายเป็นอะไรประโยคปฏิเสธ จาก does กลายเป็น doesn't นะคะ No she doesn't ไม่ใช่ หล่อนไม่ได้มีกุญแจนะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู YouTube หน้านี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 4 นะคะ ในหน้า 17 นะคะ page 17 นะ เราจะมาดูประโยคคำถามกับประโยคคำตอบที่ขึ้นต้นด้วยคำถามที่ขึ้นต้นด้วย does เหมือนที่ teacher สอนไปเมื่อกี้นะ แล้วนักเรียนก็ฝึกตอบตาม ข้อไปเลยนะ
Does she have an umbrella?
Yes, she does. No, she doesn't.
Does she have an umbrella? Yes, she does.
นะดูมี she กับมี he นะ คะ
Does he have a music player?
เนี่ยเขามี music player ไหมผู้ชายน่ะ
No, he doesn't.
ไม่มี No he doesn't.
Does she have a train pass?
หล่อนมี train pass ไหม ตั๋วรถไฟ
Yes, she does.
Yes she does นี่ไง หล่อนมี number 3 อ่ะ
Does he have a calculator?
Number 4 หล่อนมี calculator ไหม
No, he doesn't.
No he doesn't.
Does he have a comic book?
Yes, he does. Does she have a camera? No, she doesn't. Does he have a keychain? Yes, he does. Does she have a lunchbox? No, she doesn't.
โอเค เรามาดูข้อ C ในหน้า 17 นะคะ C on page 17 นะ จะมี she กับมี he อยู่ในหน้านี้นะคะ โอเค เดี๋ยว teacher จะใช้ประโยคคำถามโดยขึ้นต้นด้วย does นะ ถามว่าใช่ไหม อ่ะ ดู number one ก่อน ดู number one อันนี้ teacher ถามว่า does she have a wallet? หล่อนมี a wallet กระเป๋าตังค์ใช่หรือไม่ number one หล่อนมีกระเป๋าตังค์ใช่ไหมเนี่ย number one ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราตอบว่ายังไง ถ้าไม่ใช่ตอบว่า no she doesn't. No she doesn't นะคะ ไม่ใช่ หล่อนไม่ได้มีกระเป๋าตังค์นะเนี่ย number one นะคะ ต่อไป number two อ๋อ teacher ข้าม number two ไปนะ teacher ไปดู number five ดีกว่า ดู number five number five ภาพนี้ number five ของเขาคนนี้นะคะ number five teacher ถามว่า does he อันนี้ต้องเป็น he นะคะ Does he have a comic book? Does he have a comic book? เขามี comic book คือหนังสือการ์ตูน ใช่หรือไม่ ดูซิ number five เนี่ย ใช่ comic book ไหมคะ ใช่ เขามี comic book เพราะฉะนั้น ใช่ yes ถาม he ตอบ he นะคะ yes he ถาม does ตอบ does yes he does แค่นี้เอง นี่คือตัวอย่างนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยว teacher จะให้นักเรียนลองตอบคำถาม teacher ทีละข้อนะคะ ทีละข้อ โอเค number two number two number two อยู่นี่นะ Does she have a music player? ให้นักเรียนตอบนะคะ teacher ถามเนี่ย number two เนี่ย Does she have a music player? Yes or no?
Number 3. Does she have a train pass? Does she have a train pass? Number 3. And number 4. Number 4. Does she have a camera? Does she have a camera? เรามี camera ไหมเนี่ย Number 4 อ่ะ ต่อไป teacher มาถาม he บ้าง ถาม he บ้าง ถามเขาผู้ชายคนนี้บ้าง Number 6. Number 6. Does he have a wallet? นะ number 6 นะคะ ถามว่า Does he have a wallet? Number 7. Does he have a keychain? Does he have a keychain? And number 8. Number 8. Does he have a calculator? Does he have a calculator? Number 8 เขามี calculator ใช่ไหมตอบว่า No, he doesn't. No, he doesn't. โอเคนะคะ อันนี้คือประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย does ถามว่าใช่ไหม ใช่หรือไม่นะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดหน้า 15 15 คือหน้า 15 นะ แบบฝึกหัดอยู่ในหน้า 15 นะคะ ข้อ 4 คำสั่งให้ trace, write and check ให้เขียนตามรอยนะคะ แล้วก็เติมคำลงไป แล้วก็เช็คเครื่องหมายถูกด้วยนะ เรามาดูเริ่ม number one กันก่อน number one ภาพนี้ แล้วก็ข้อนี้ โอเค ประโยคคำถาม บรรทัดแรกคือประโยคคำถาม เขาถามว่า แท็กตามรอยลงไปนะคะ Does he have a lunchbox? เขามี lunchbox คือกล่องอะไรคะ กล่องข้าว ใช่หรือไม่ ใช่ไหม เนี่ย number one เขามีกล่องข้าวใช่ไหมคะ มีไหมถ้ามี เพราะฉะนั้นเราจะตอบว่า yes he does หรือ no he doesn't ลูก คำตอบมันอยู่ตรงนี้ค่ะ yes he does หรือ no he doesn't เอ่ย เขามี ใช่เขามี เพราะฉะนั้นเช็คเครื่องหมายถูก yes he does ใช่ไหม ต่อไป number two number two ภาพนี้นะ กับข้อนี้นะ เรามาเขียนประโยคคำถามค่ะ Does อันนี้ใช้ he หรือใช้ she เนี่ย ใช้ she ใช่ไหมคะหล่อนหรือเธอนะคะ Does she have a comb? เขากำหนดให้คำว่า comb มาแล้ว Does she have a comb? หล่อนมีหวี a comb คือหวี ใช่ไหม ใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นดูสิเนี่ย หล่อนมีหวีไหมคะ ข้อ 2 ดูคำตอบสิคะ ใช่หรือไม่คะ หล่อนมีหวีใช่หรือไม่ ตอบ yes she does หรือ no she doesn't ตอบ no she doesn't เช็คเครื่องหมายถูกตรงนี้นะ โอเค ข้อ 3 ข้อ 4 teacher ให้ทำเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อ D ข้อ D คำสั่งเขาให้ look and check ให้ดูภาพนี้ แล้วก็ให้เช็คว่า what does she have? เขามีประโยคคำถามมาให้แล้วตรงนี้ ประโยคคำถามตรงนี้นะคะ เขาถามว่า what does she have? หล่อนมีอะไรอ่ะ ดูซิหล่อนมีอะไรบ้าง A camera มีไหม a camera กล้องถ่ายรูปมีไหมคะ นี่ไง a camera เช็คถูก ต่อไปข้อนี้ a music player มีไหม music player เครื่องเล่นเพลงมีไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นไม่ต้องเช็คนะ ต่อไป a lunch box lunch box กล่องข้าวมีไหมคะ นี่ไง lunch box โอเค มีทำเครื่องหมายถูก ต่อไป a calculator calculator คืออะไรคะ เครื่องคิดเลขใช่ไหม หล่อนมีไหมในภาพนี้เครื่องคิดเลข มีไหมคะ ให้นักเรียนทำเองนะ ข้อที่เหลืออันนี้teacher ทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้การเรียนประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย does นะคะ Does he have and does she have? เขามีสิ่งสิ่งนี้ใช่หรือไม่หล่อนมีสิ่งสิ่งนี้ใช่หรือไม่นะคะ ก็ให้นักเรียนไปฝึกนะคะ อ่านประโยคคำถามแล้วก็ประโยคคำตอบ แล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะ ห้ามให้ผู้ปกครองทำให้เด็ดขาดนะคะ นักเรียนต้องเรียนในวิดีโอเสร็จแล้วให้นักเรียนฝึกทำความเข้าใจในแบบฝึกหัดเองนะ เพราะว่า teacher ก็อธิบายคำสั่งแล้วก็อธิบายวิธีการทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้teacher ก็ขอลาไปก่อนนะ เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ Goodbye, see you later.